รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดยบริษัท ดับเบิลเอ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จำกัดมหาชน ททท.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สายการบินไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้
Here in Thailand, the land of the free.
สสส สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพร่วมกับมูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลเทศบาลเมืองน่านการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนหรืออพท.และภาคีเครือข่ายร่วมกันจัดงานใหญ่เปิดเมืองอารยสถาปัตย์เมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลจังหวัดน่านที่ลานข่วงน้อยข้างวัดภูมินทร์ย่านเมืองเก่าน่านเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีคุณหมอชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานเปิดงานเพื่อร่วมรวมพลังทุกภาคส่วนขับเคลื่อนจังหวัดน่านสู่เมืองหลวงของการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพในพื้นที่ภาคเหนือและเป็นเมืองต้นแบบในการปรับปรุงและพัฒนาอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคมเตรียมพร้อมรองรับสังคมผู้สูงวัยส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดน่านเพื่อคนทั้งมวลตามแนวทางสากลว่าด้วยการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังไม่ทิ้งใครไว้ข้างล่างและไม่ทิ้งใครไว้ในรถอีกต่อไปครับ
ผมเองต้องกราบขอบพระคุณยิ่งนะครับที่ให้เกียรติให้โอกาสผมได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดเมืองอารยสถาปัตย์เมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ เพื่อคนทั้งมวลจังหวัดน่านซึ่งมีเป้าหมายเพื่อขับเคลื่อนเมืองสุขภาพนานาชาตินะครับหรือส่งเสริมการท่องเที่ยวเป็น Tourism Hub นะครับ
การเตรียมการไปดูแลเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกที่เราใช้คำว่าอารยสถาปัตย์เนี่ย Friendly Design การออกแบบที่เป็นมิตรกับทุกคนในการที่จะเข้าถึงการใช้บริการทุกที่ทุกแห่งที่เป็นอาคารสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ อย่างเช่นวัดวาอาราม สถานที่ต้องไปใช้บริการในภาครัฐนะครับ บริการสุขภาพ สถานที่ที่เป็นเช่นสนามบิน สถานที่เหล่านี้จะต้องถูกออกแบบเพื่ออำนวยความสะดวกในการเข้าถึงในการใช้บริการ ก็ที่จะเป็นแผนที่ ทั้งระยะเฉพาะหน้าระยะกลางระยะยาวน่านเราจะเป็นต้นแบบเป็นต้นแบบของเมืองอารยสถาปัตย์สิ่งที่เราคาดหวังก็คือว่าเมื่อเราทำตอนนี้เนี่ยมันเปิดโอกาสให้ทุกคนเข้าถึงได้เป็นปัจจัยที่จะเสริมส่งให้น่านเป็นเมืองท่องเที่ยวซึ่งเรามีจุดแข็งเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะผู้สูงอายุผู้มีข้อจำกัดที่จะการเข้าถึงเนี่ยถ้าเราเปิดช่องทางตรงนี้ให้ดีขึ้นเป็นที่ได้การยอมรับโดยเฉพาะเป็นมิติสากลเนี่ยนะครับนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเมืองไทยหรือสากลเขาเข้ามา
Beauty of the
คือน่านเราวางตำแหน่งเมืองเป็นเมืองท่องเที่ยวเต็มรูปแบบนะครับเพราะฉะนั้นองค์ประกอบที่จะเข้ามาช่วยเสริมในเรื่องของการสร้างศักยภาพนะสนับสนุนการท่องเที่ยวของน่านได้อย่างหนึ่งก็คือว่าอารยสถาปัตย์หรือการออกแบบเพื่อคนทั้งมวลซึ่งน่านเราขับเคลื่อนอย่างจริงจังมาสองปีแล้วเราตั้งคณะทำงานขึ้นมาแล้วก็เรามีแผนงานโครงการที่จะลงไปช่วยในเรื่องของอารยสถาปัตย์พื้นฐานเลยคือหนึ่งอารยสถาปัตย์เป็นกฎหมายนะกรมโยธาธิการและผังเมืองกำหนดให้มีในทุกรูปแบบของการออกแบบเนี่ยตรงนี้ก็คือจะต้องไปผลักดัน
เขตเทศบาลเมืองน่านโดยเฉพาะพื้นที่เมืองเก่าเมืองเก่าที่มีชีวิตเนี่ยเป็นพื้นที่แห่งความทรงจำและความโหยหา ของผู้สูงวัยและเราก็คิดว่าสภาพแบบนี้เนี่ยมันทำให้เกิดความพยายามในการที่ได้มีโอกาสเสนอให้กับนักท่องเที่ยวที่เป็นผู้สูงอายุโดยเฉพาะกลุ่มเป้าหมายผู้สูงอายุที่จะมีเวลามีเงินและสามารถพักได้นานตอนนี้เราพยายามในการที่จะสนองตอบต่อกลุ่มเป้าหมายนี้เป็นหลักแน่นอนที่สุดการปรับพื้นที่เพื่อรองรับกลุ่มที่การเดินเหินอาจจะไม่สะดวกผู้สูงอายุคนพิการต่างๆเหล่านี้ลูกหลานกตัญญูจะพาพ่อแม่เที่ยวอาจจะต้องใช้วีลแชร์อาจจะต้องใช้เครื่องช่วยต่างๆเหล่านี้เราก็พยายามจัดหาพื้นที่ในการเข้าถึงพื้นที่ท่องเที่ยวได้
In the place where dreams have begun, reach
เราทำให้พื้นที่ต่างๆของจังหวัดน่านนะครับมาร่วมกันคิดว่าจะทำเรื่องของการออกแบบเพื่อคนทั้งมวลในการที่จะทำให้การเข้าถึงพื้นที่สาธารณะต่างๆในฐานะเมืองท่องเที่ยวส่วนสำคัญของประเทศไทยนะครับได้ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ทั้งผู้พิการทั้งผู้สูงอายุนะครับสามารถใช้ชีวิตอย่างอิสระครับสามารถเข้าถึงห้องน้ำสามารถใช้ชีวิตในการดูแลตัวเองโดยไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นตรงนี้การออกแบบจะมีความสำคัญครับทำให้เขาสามารถจะใช้ชีวิตแล้วรู้สึกว่าไม่เป็นภาระกับใครและที่สำคัญคือมีความสุขครับ
รวมพลังขับเคลื่อนและส่งเสริมจังหวัดน่านสู่เมืองต้นแบบการพัฒนาอารยสถาปัตย์และเมืองหลวงการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพของภาคเหนือเพื่อคนทั้งมวลครับ
เปิดเมืองอารยสถาปัตย์เมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลจังหวัดน่าน
<laughs>
Thailand, the land of the
ก็ถึงเวลาเที่ยวกันต่อแล้วไงครับ ไปต่อความอบอุ่น ต่อความสุขกับธรรมชาติและผู้คน ต่อบุญ ต่อทาน หรือทานต่อ ต่อด้วยแคร์ร่างกาย
แครอทด้วยครับ
ต่อความอร่อยในแบบที่ปรุงพอใจ พกรอยยิ้ม แพ็คความใส่ใจ เที่ยวแบบดูแลกันต่อไป ให้ความ Amazing ของเมืองไทยได้ไปต่อ
ขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ได้มาร่วมรวมพลังขับเคลื่อนงานมหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ เจ็ด ลดความเหลื่อมล้ำในสังคมส่งเสริมธุรกิจไมซ์และการท่องเที่ยวที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังแล้วมาพบกันใหม่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในงาน Thailand Friendly Design Expo สองพันยี่สิบสี่ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ
งานมหกรรมแห่งความเสมอภาค
สนับสนุนรายการโดยบริษัท ดับเบิล เอ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จำกัดมหาชน ททท.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สายการบินไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเข้าร่วมพิธีเปิดเมืองอารยสถาปัตย์เมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลจังหวัดน่านที่ลานข่วงน้อยข้างวัดภูมินทร์ถิ่นปู่ม่านย่าม่านกระซิบรักบรรลือโลกที่จังหวัดน่านโดยภายในงานได้มีการเสวนารวมพลังขับเคลื่อนจังหวัดน่านสู่เมืองต้นแบบในการปรับปรุงและพัฒนาอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพรองรับสังคมผู้สูงวัยเชื่อมโยงสู่การท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลโดยได้มีการปล่อยขบวนมนุษย์ล้อทัวร์อารยสถาปัตย์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลตามนโยบายสากลว่าด้วยการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังและไม่ทิ้งใครไว้ในรถอีกต่อไปครับ
จังหวัดน่านเองเนี่ยโดยเฉพาะย่านเมืองเก่าเองเนี่ยเรามีความพร้อมโดยเฉพาะจังหวัดน่านเองเนี่ยผมถือว่าเป็นจังหวัดเนี่ยที่นำร่องในเรื่องของพวกนี้นะครับเพราะว่าคุณกฤษณะเนี่ยมาครั้งนี้ผมรู้ว่าสองสามแล้วมั้งถือว่าเป็นโอกาสของจังหวัดน่านนะครับมาติดตามมาต่อยอดด้วยนะครับสถานการณ์การท่องเที่ยวของจังหวัดน่านเองเนี่ยตลาดการท่องเที่ยวที่เข้ามาในพื้นที่ของบ้านเรามีหลายกลุ่มหลาย segment ที่เข้ามาแต่ว่าตลาดหลักๆที่เห็นได้อย่างชัดเจนคือกลุ่มผู้สูงวัยกลุ่มที่เดินทางมาเป็นครอบครัวเพราะว่าจังหวัดน่านเองแหละมันตอบโจทย์ด้วยความที่มันเป็น slow life มาเที่ยวแบบสบายๆ
By your wonderful
ทางจังหวัดน่านเองเราจะทำงานกันเป็นทีมเขาเรียกว่าทีมน่านท่องเที่ยวนะครับมีทางทททมีทางอปทมีมากมายหลากหลายนะครับก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้เข้ามาแล้วก็มาเปิดในพื้นที่เองนะครับได้รู้สึกขับเคลื่อนกันเองนะครับทางที่พักเองก็เริ่มขยับปรับตัวนะครับสถานที่ประกอบการทุกที่นะครับเริ่มจะมีทางลาดมีห้องน้ำคนพิการมีนู่นมีนี่ในที่เขาจะปรับปรุงได้ให้มีอารยสถาปัตย์ในการที่จะต้อนรับพิการได้ทั่วถึงนะครับ
วันนี้นะครับเราจะขอเชิญชวนนะครับให้ทุกคนมาน่านนะครับตอนนี้น่านเราเปิดรับ for all ทุกท่านนะครับเรื่องสุขภาพเราก็พร้อมนะครับผมเรามีทั้งสปาสุ่มไก่มีทั้งท่องเที่ยวชุมชนนะครับแล้วตอนนี้นะครับ for all นะครับผมเรารับได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดน่านนะครับผมเรามีห้องน้ำที่พร้อมรับสำหรับคนที่ใช้รถเข็นได้เราเชิญชวนมาที่จังหวัดน่านได้เลยครับเราพร้อมที่รับตลอดนะครับ
ตามวิสัยทัศน์ของอปทเนี่ยเราจะส่งมอบพื้นที่ในเรื่องของพื้นที่หรือแหล่งท่องเที่ยวให้ได้มาตรฐานสู่มาตรฐานสากลด้วยซ้ำดังนั้นเนี่ยการที่จะได้มาตรฐานสากลหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยจะต้องมีเรื่องของอารยสถาปัตย์เป็นส่วนประกอบที่สำคัญหลายพื้นที่ในของเมืองเก่าน่านอปทดูแลอยู่ห้าตำบลแต่เป็นตำบลไข่แดงทั้งนั้นเลยบริเวณที่ทุกท่านนั่งอยู่ตรงนี้เขตของในเวียงเรามีเรื่องราวดีๆที่จะส่งมอบพื้นที่คุณภาพที่ได้รับมาตรฐานแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งในร้อยสุดยอดของแหล่งท่องเที่ยวโลก
ในงานเปิดเมืองอารยสถาปัตย์เมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลที่จังหวัดน่านเมื่อวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้มีการจัดกิจกรรมทัวร์อารยสถาปัตย์ส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนเพื่อคนทั้งมวลที่ศูนย์การเรียนรู้โคมหมาเต้าบ้านโคมคำตำบลม่วงติดอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านและด้วยปริมาณคนที่เข้าร่วมกิจกรรมกันอย่างหนาแน่นเราก็ต้องอย่ามองข้ามความปลอดภัยและต้องไม่ประมาทจากเชื้อโรคต่างๆรวมถึงเชื้อไวรัสโควิดที่ยังคงอยู่ด้วยนะครับด้วยเหตุนี้คณะทัวร์ของเราจึงต้องป้องกันด้วยการสวมใส่หน้ากากอนามัยทางการแพทย์จาก ดับเบิล เอ Care ที่สามารถป้องกันได้ทั้งฝุ่นละอองและสารคัดหลั่งจากการไอจามรวมถึงกรองไวรัสกรองแบคทีเรียกรองอนุภาคขนาดเล็กรวมไปถึงฝุ่นจิ๋ว พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยชั้นกรองสามชั้นกรองได้ละเอียดภายใต้รูปทรงที่สวยกระชับใส่สบายหายใจสะดวกโดยได้ผ่านการทดสอบการระคายเคืองและผ่านการทดสอบอาการแพ้ต่อผิวหนังด้วยเหตุนี้ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและความปลอดภัยจาก ดับเบิล เอ Care จึงได้รับการยอมรับจากผู้ที่เคยใช้งานเป็นจำนวนมากทั้งที่เป็นชาวไทยและชาวต่างชาติครับ การทำโคมแขวนที่เรียกกันว่าโคมมาเต้าหรือโคมมาเต้าเป็นที่นิยมของคนชั้นสูงในอดีตนะครับโดยใช้สำหรับนำไปเป็นโคมไฟตกแต่งคุ้มเจ้านายเพื่อต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองหรืองานประเพณีสำคัญต่างๆซึ่งโคมมาเต้านั้นจะมีลักษณะเป็นมุมเหลี่ยมเหมือนเพชรและทรงกลมเหมือนแตงโมที่เรียกกันว่ามะเต้าในภาษาเหนือถือได้ว่าเป็นโคมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและเป็นซอฟต์พาวเวอร์อีกอย่างหนึ่งของจังหวัดน่านครับ
บ้านคมคำก็ยินดีต้อนรับนะคะ สถานที่แห่งนี้นะได้รับการแต่งตั้งจากอพทนะให้เป็นพื้นที่ทำกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์นะแล้วก็เป็นกิจกรรมที่สืบสานฮีตฮอยภูมิปัญญาดั้งเดิมของเมืองน่าน ซึ่งโคมนี้เป็นกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ที่สืบสานและฮีตฮอยมาจากภูมิปัญญาดั้งเดิมของชาวบ้านเมื่อ ห้าหกร้อย ปีมาแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็อยากเชิญชวนให้ทุกๆท่านได้มีโอกาสเข้ามาแวะเยี่ยมเยียนแล้วก็มาทำโคมเพื่อไปถวายแด่องค์พระธาตุไม่ว่าจะเป็นที่จังหวัดน่านหรือที่จังหวัดอื่นๆได้
วันนี้ก็พาคณะทัวร์อารยสถาปัตย์นะคะ มาร่วมทำโคมมะเต้าค่ะ เพื่อที่จะได้สืบสานวัฒนธรรมนะคะ แล้วก็ในพื้นที่ของบ้านโคมคำแห่งนี้ค่ะ ก็มีความพร้อมทางด้านของอารยสถาปัตย์ก็อยากเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวนะคะ ทั้งผู้สูงวัยแล้วก็คนทั้งมวลเนี่ยได้มาท่องเที่ยวที่เมืองน่าน เป็นการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมภูมิปัญญาของน่านค่ะ
ประทับใจมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเมืองนะคะ เมืองมีความสะดวกแล้วก็มีความพร้อมตั้งแต่เรื่องของห้องน้ำทางลาด ซึ่งที่เนี่ยค่ะเขาจะมีความน่ารักคือเมืองเขาจะมีวัดเยอะใช่ไหมคะ และการที่เราจะเข็นรถวีลแชร์ค่ะ จากวัดหนึ่งไปสู่วัดหนึ่งง่าย เราสามารถเข็นเป็นรอยต่อได้ แล้วก็ชมโดยรอบในแต่ละวัดเราเห็นเลยว่าเขาพยายามปรับ เพื่อให้เราสามารถเข็นได้ง่ายที่สุด ต้องขอบคุณมากเลยค่ะ ที่ช่วยกันกระตุ้นให้เราสามารถท่องเที่ยวในเมืองเล็กได้ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งหัวใจที่ทำให้ผู้สูงอายุได้มาพักผ่อนค่ะ
บ้านโคมคำ อำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน ซอฟต์พาวเวอร์ for all เย้
ผู้โดยสารอย่าลืมรัดเข็มขัด
ใครๆก็พร้อมบิน แอร์เอเชียก็พร้อมมากเหมือนกัน ที่จะได้ดูแลและใส่ใจทุกคนทุกการเดินทาง ใส่ใจมากกว่าที่เห็น
ขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ได้มาร่วมรวมพลังขับเคลื่อนงานมหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ เจ็ด ลดความเหลื่อมล้ำในสังคมส่งเสริมธุรกิจไมซ์และการท่องเที่ยวที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังแล้วมาพบกันใหม่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในงาน Thailand Friendly Design Expo สองพันยี่สิบสี่ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ
งานมหกรรมแห่งความเสมอภาค
สนับสนุนรายการโดยบริษัท ดับเบิลเอ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จำกัดมหาชน ททท.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สายการบินไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้ กฤษนะทัวร์ยกล้อวันนี้พาคุณผู้ชมมาตื่นตาตื่นใจไปกับไอคอนสยาม <laughs> ที่นี่ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในสี่ศูนย์การค้าที่ดีที่สุดในโลกยุคปัจจุบันนะครับและไอคอนสยามก็ยังได้รับรางวัล Friendly Design Award ประจำปี สองพันยี่สิบสาม ประเภทแหล่งท่องเที่ยวต้นแบบเพื่อคนทั้งมวลด้วยนะครับจากการทำสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆโดยยึดหลักแนวคิดอารยสถาปัตย์รองรับคนทุกกลุ่มวัยและทุกสภาพร่างกายจะสวยงามและสะดวกสบายขนาดไหนไปชมกันเลยครับ อ่านี่แหละครับไม่ว่าใครที่ได้มาไอคอนสยามก็จะรู้สึกถึงความประทับใจนะครับโดยเฉพาะผู้ที่ใช้รถเข็นเป็นมนุษย์ล้ออย่างผมนี่ก็ได้รับความสะดวกสบายมากเลยแล้วก็ทำให้ผมมาที่นี่บ่อยมากๆเพราะว่าเขามีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับมนุษย์ล้อทั้งผู้สูงอายุผู้พิการครอบครัวที่มีเด็กเล็กแบบครบครันมากนะครับและที่สำคัญที่สุดไอคอนสยามตอนนี้ก็ได้ตอกย้ำความเป็นผู้นำในการพัฒนาจุดหมายปลายทางระดับโลกสู่ความยั่งยืนส่งเสริมความหลากหลายสิทธิความเสมอภาคเท่าเทียมซึ่งล่าสุดไอคอนสยามก็ได้ทำการติดตั้งเตียงเปลี่ยนผ้าอ้อมผู้ใหญ่ในห้องน้ำคนพิเศษด้วยนะครับก็ถือได้ว่าเป็นศูนย์การค้าแห่งแรกในเมืองไทยนะครับที่มีการติดตั้งเตียงพิเศษนี้และวันนี้เราจะได้มาชมกันนะครับแล้วก็จะได้พูดคุยกับผู้บริหารไอคอนสยามเกี่ยวกับบริการสุดพิเศษใหม่ล่าสุดนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับคุณอนนท์ครับ
สวัสดีครับคุณกฤษณะครับ
โอ้โหวันนี้มานี่ลื่นไหลปูดปาดไหลลอยต่อเลยนะครับ
<laughs> ครับคุณชฎาทิพย์จุตระกูลนะครับแล้วก็ผู้ก่อตั้งทุกท่านนะครับให้ความสำคัญกับอารยสถาปัตย์เป็นอย่างมากดังนั้นการออกแบบไอคอนสยามทั้งอาคารเนี่ยตอบโจทย์วิถีชีวิตและการใช้ชีวิตของคนทุกกลุ่มทุกคนอย่างเช่นการสัญจรบริเวณรอบไอคอนสยามเส้นทางสัญจรจะโอ่โถงกว้างขวางสะดวกสบายและเข้าถึงง่ายโดยเฉพาะบริเวณการออกแบบท่าเรือเรามีการจัดทางลาดสำหรับคนพิการและก็ผู้สูงอายุเพื่อให้สามารถเข้าถึงบริการได้อย่างทั่วถึงครับ
และนวัตกรรมใหม่ล่าสุดเพื่อนำไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนของไอคอนสยามเนี่ยก็คือเตียงพับติดผนังในห้องน้ำสำหรับให้บริการกลุ่มผู้ใหญ่โดยเฉพาะผู้สูงวัยโอ้อันนี้มีที่มาที่ไปยังไงครับคุณอานนท์ครับ
คือเราเรามองกลุ่มลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการนะครับเราอยากให้ผู้สูงวัยเนี่ยได้ออกมาใช้ชีวิตภายนอกแล้วก็ร่วมกิจกรรมกับครอบครัวทำกิจกรรมร่วมกันภายนอกบ้างโดยมีการบริการที่ตอบสนองความต้องการของเขาเราจึงติดตั้งเตียงเปลี่ยนผ้าอ้อมเพื่อให้ทางผู้สูงวัยเนี่ยสามารถเข้าไปใช้บริการได้ไม่ต้องเป็นกังวลในใจว่าเอ๊ะมาแล้วลูกหลานจะเดือดร้อนไหมจะลำบากไหมก็สามารถเข้าไปใช้บริการได้และเพื่อเป็นการยกระดับมาตรฐานการบริการที่พิเศษเหนือความคาดหมายและตอกย้ำศูนย์การค้าที่เป็นผู้นำในการพัฒนาจุดหมายปลายทางระดับโลกสู่ความยั่งยืนส่งเสริมความหลากหลายและเท่าเทียมแห่งแรกในประเทศไทยครับ
มาดูกันครับนี่ครับห้องสุขา Friendly Design ที่ไอคอนสยามนะครับเริ่มจากด้านหน้าก็ต้องมีโลโก้ Friendly Design เด่นชัดรูปวีลแชร์ผู้สูงวัยกลุ่มพักฟื้นสุขภาพหรือผู้พิการก็นี่ใช้สะดวกสบายแล้วก็อย่างแรกคือประตูเห็นไหมบานสไลด์บานเลื่อนน้ำหนักเบาเห็นไหมนี่แล้วก็ขนาดความกว้างนี่กว้างมากนะตามกฎหมายนี่อย่างน้อยเก้าสิบเซนนะนี่อันนี้เท่าไหร่ครับโอ้โหนี่หนึ่งร้อยเซนเลยครับเกินกว่ากฎหมายกำหนดอีกนะครับกว้างไว้ก่อนทำให้วีลแชร์เนี่ยเข้าออกสะดวกสบายปลอดภัยเห็นไหมนี่เข้ามาก็พื้นที่ภายในโล่งโปร่งสบายเห็นไหมแล้วก็ขนาดความกว้างนี่เห็นไหมให้วีลแชร์หมุนได้สะดวกปลอดภัยอย่างน้อยก็เส้นผ่านศูนย์กลางเมตรครึ่งเป็นอย่างน้อยแต่นี่เขาโอ้โหนี่ถือว่าเป็นโมเดลการทำห้องน้ำอารยสถาปัตย์ที่เป็นต้นแบบคือขนาดกว้างเนี่ยสองคูณสามเมตรโดยประมาณทำให้การใช้งานของผู้ใช้รถเข็นเนี่ยสะดวกสบายแม้แต่เราจับก็พับติดผนังได้ใช่ไหมอ่างล้างมือก็ไม่ติดเข่าใช่ไหมเนี่ยแล้วก็ ก๊อกน้ำก้านโยกใช้งานง่ายสะดวกปลอดภัยตรงชักโครกก็มีราวจับติดผนังรูปตัว L เนี่ยเพื่อความแข็งแรงป้องกันการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมีปุ่มฉุกเฉินหากเกิดกรณีฉุกเฉินขอความช่วยเหลือเนี่ยแล้วก็มีที่นั่งสำหรับเบบีนี่ลูกน้อยเด็กน้อยเห็นไหมและที่สำคัญครับคือนี่ครับนี่เป็นสุดยอดโมเดลใหม่ของห้องสุขาเมืองไทยก็ว่าได้
えーとね、こちらがですね、あのトイレで使うベッドになります。このように簡単に使うことができます。で、日本ではこのようなベッドが多くのトイレで、えーと、設置をされています。まあ、その大きな理由は、やはりそのお年寄りから、えーと、小さい子どもの方まで、で、トイレを使うときにここに腰掛けて服を脱ぐとかですね、トイレをもっとしやすくするためにこのベッドを設置しています。なので、まあ、タイにもですね、このようなベッドを多く設置することを私たちが望んでいます。えーとですね、でこのこちらの商品は安全性にも配慮した商品になります。まずは、えーと、小さなお子様から、えーと、お年寄りまで、えーと、簡単に操作をすることができます。すごく軽い力で設置をすることができます。さらに、えーと、ひゃっキロ以下の方での使用を私どもは推奨しております。さらに材質はこれエービーエーという材質で作っておりまして、えっと、安全で清潔性を保つことができる商品になります。
นี่แหละครับสถานที่ดีบรรยากาศดีสินค้าดีอาหารและเครื่องดื่มก็ดีและที่สำคัญนะครับมี Friendly Design มีอารยสถาปัตย์รองรับการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลด้วยนะครับวันนี้ขอขอบคุณทั้งสองท่านมากนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ก็ถึงเวลาเที่ยวกันต่อแล้วไงครับ ไปต่อความอบอุ่น ต่อความสุขกับธรรมชาติและผู้คน ต่อบุญ ต่อทาน หรือทานต่อ ต่อด้วยแคร์ร่างกาย
แครอทด้วยครับ
ต่อความอร่อยในแบบที่ปรุงพอใจ พกรอยยิ้ม แพ็คความใส่ใจ เที่ยวแบบดูแลกันต่อไป ให้ความ Amazing ของเมืองไทยได้ไปต่อ
ขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ได้มาร่วมรวมพลังขับเคลื่อนงานมหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ เจ็ด ลดความเหลื่อมล้ำในสังคมส่งเสริมธุรกิจไมซ์และการท่องเที่ยวที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังแล้วมาพบกันใหม่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในงาน Thailand Friendly Design Expo สองพันยี่สิบสี่ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ
งานมหกรรมแห่งความเสมอภาค
สนับสนุนรายการโดยบริษัท ดับเบิล เอ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จำกัดมหาชน ททท.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สายการบินไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้ เหมือนตายแล้วเกิดใหม่คือคำพูดของคุณโจนัสแอนเดอร์สันนักร้องเพลงลูกทุ่งไทยชาวสวีเดนที่เกิดอาการหัวใจวายเฉียบพลันเหตุเพราะเส้นเลือดหัวใจอุดตันดีที่ไปหาหมอทันจึงรอดตายมาได้อย่างหวุดหวิดมาถึงวันนี้อาการของคุณโจนัสจะเป็นอย่างไรบ้างและมีอะไรที่อยากจะบอกแฟนเพลงไปเยี่ยมไปคุยกับคุณโจนัสแอนเดอร์สันกันครับ
เหตุที่เกิดที่มันเป็นวิกฤตผมไม่ได้ป่วยมาก่อนเนาะใช้ชีวิตปกติวันนั้นผมไปออกกำลังกายก็ดีรู้สึกดีรู้สึกเฟี้ยวฟ้าวอยู่เลยแต่ว่ามันปวดขึ้นมาแล้วมันปวดหนักมากเพราะนั้นก็คืออันนี้ก็อยากจะเตือนภัยกันด้วยนะครับว่าอย่ามั่นเกินไปเหมือนที่โจนัสเคยมั่นคือลักษณะเจ็บปวดแบบนี้มันจะคล้ายๆกับตอนที่เคยท้องอืดเพราะนั้นเราจะไม่เอะใจไง
อ่า
แต่นี่ทำไปทำมามันเหมือนมันมันจะเป็นลมด้วยอะไรด้วยเหงื่อตกเต็มตัวเลยโชคดีที่สุดก็คือที่พอมีสติใส่เสื้อแล้วก็ขึ้นรถไปเลยแล้วโชคดีคือโรงพยาบาลปรินซ์อยู่ใกล้บ้านไปถึงก็ไม่ได้นานมากผมไปถึงห้องฉุกเฉินภายในประมาณแค่สักสิบนาทีเองสิ่งที่ต้องทำก็คือต้องเจาะเส้นตรงนี้
อ๋อ นี่คือผ่าตัดหัวใจนะครับเนี่ย
ใช่ นี่คือผ่าตัดหัวใจ ฉีดสีเข้ามาก่อน ในที่สุดก็เจอหนึ่งในสามเส้นตรงหัวใจตันเลย แล้วเขาก็ดูดออกปุ๊บเลือดมันก็ไหลพูด ตอนนั้นอ่ะ มันกลายเป็นว่ารู้สึกดีโดยทันทีเลยอ่ะ มันกลายเป็นคนละคนเลย มันเหมือนเกิดใหม่เลยอ่ะ อันนี้ต้องขอบคุณเลยนะครับ
อ่า
ขอบคุณทางแพทย์พยาบาลทีมของพรินซ์สุวรรณภูมิทุกๆท่านเลยนะครับ ที่ดูแลอย่างดี มีความเป็นมืออาชีพมากเลย เรื่องเครื่องไม้เครื่องมือนี้ก็คือดี เขามีความเฉพาะทาง เพราะนั้นก็คือครบครันเลย ถือว่าเป็นความโชคดีของผม
งั้นก็คือสรุปตอนนี้สุขภาพกลับมา fit and firm ขนาดไหนแล้วครับณวันนี้
ฟิตเฟิร์มนะใจเราไปแล้วนะฮะใจเราไปตรงนั้นแล้วเราก็ต้องดึงตัวเองกลับมาเพราะว่าข้างในเรายังต้องรักษาตัวอีกยังต้องฟื้นฟูตอนนี้มันอาจจะมีการเกิดซ้ำได้ถ้าผมไปรีบลุยอะไรหลายๆอย่างฮะ
<laughs> อ๋องั้นอย่าผลีผลาม
เรื่องโชว์ตัวนะฮะไม่ช้านานเพราะว่าไม่เกินเดือนหนึ่งผมก็คงจะใช้ชีวิตปกติได้แล้วฮะ
มาติดต่อคิวจองคิวไว้ก่อน
ได้ได้
ไอ้จองไงจองผ่านใครหรือมีเบอร์เธอหรือไงฮะ
ก็ติดต่อในโซเชียลก็ได้เลยฮะติดต่อในโซเชียลโจนัสแอนเดอร์สันจะเป็น
ในช่องทาง
Facebook ไอ จี
ใครจะเป็นกำลังใจนะครับจองคิวใน Facebook คุณโจนัสเดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้นะครับวันนี้ขอขอบพระคุณมากนะครับคุณโจนัสครับมาครับ
ขอบพระคุณครับขอบคุณมากครับ
เมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา คุณวราวุฒิศิลปะอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการหัวข้อพัฒนาความมั่นคงครอบครัวไทยผ่านพ้นภัยวิกฤตประชากรโดยร่วมกับวิทยาลัยประชากรศาสตร์สถาบันเอเชียศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและ World Bank โดยได้มีการแถลงนโยบายการขับเคลื่อนงานเพื่อให้สังคมตระหนักถึงประเด็นท้าทายของประชากรที่ส่งผลสำคัญต่อคุณภาพชีวิตของประชากรทุกช่วงวัยและการพัฒนาอย่างยั่งยืนของประเทศรวมถึงเรื่องอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการและคนทั้งมวลครับ
ต้องขอขอบคุณทุกๆหน่วยงานทางภาคราชการทุกๆกระทรวงและภาคเอกชนเรากำลังพูดถึงปัญหาที่เป็นระเบิดเวลาลูกสำคัญก็คือปัญหาโครงสร้างประชากรประเทศไทยเราเป็นสังคมสูงอายุโดยสมบูรณ์แบบไปแล้วซึ่งเกิดจากปัญหาอัตราการเกิดใหม่ของเด็กนั้นต่ำมากมีเพียงไม่ถึง ห้าแสน คนการทำเวิร์กช็อปกันในเช้าวันนี้ครับจะเป็นการระดมความคิดเห็นและพลังสมองของทุกหน่วยราชการและพี่น้องประชาชนทุกคนมาระดมความคิดกันการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องประชากรที่เกิดน้อยนั้นเป็นปัญหาองค์รวมในมิติของสังคมทุกๆเรื่องครับ จริงๆเนี่ยต้องเรียนว่าประชากรจะเพิ่มได้มันจะเป็นผลผลิตของการที่สังคมเนี่ยน่าอยู่วันนี้ทราบว่ามีหลายกระทรวงนะครับหลายหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นกระทรวงสาธารณสุขก็มีวาระเช่นนี้เช่นกันแต่ว่าต้องเป็นทุกกระทรวงครับอาจจะยกตัวอย่างเช่นกระทรวงคมนาคมถ้าทำระบบการขนส่งที่ตอบรับโจทย์ของคนทุกเพศทุกวัยทุกสถานะหรือแม้แต่กระทรวงแรงงานในการที่จะเปิดโอกาสให้คนสูงอายุนะครับได้กลับเข้ามาอยู่ใน work pool มากขึ้นคือทุกๆกระทรวงนั้นเนี่ยจะต้องไปพัฒนาในแต่ละมิติเพื่อที่ทำให้สังคมนั้นเนี่ยมีความ sustain แล้วก็สามารถอยู่ได้
มาปิดท้ายกันที่งานแถลงข่าวต้อนรับฤดูร้อนกับเทศกาลข้าวแช่สืบสานตำนานอาหารไทยสมัยโบราณและตอกย้ำความเป็นผู้นำเมนูข้าวแช่อันดับหนึ่งของประเทศไทยโดยบริษัท เอส แอนด์ พี Syndicate จำกัดมหาชนครับ
ข้าวแช่ เอส แอนด์ พี เมนูฮิตซัมเมอร์นี้ค่ะ เราเข้าสู่เทศกาลหน้าร้อนไปแล้วนะคะเทศกาลข้าวแช่ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาค่ะ ที่มีความพิเศษในปีนี้ของ เอส แอนด์ พี นะคะ เรามีพรีเมียมเซตค่ะ เป็นเซตที่นำเสนอเมนูข้าวแช่นะคะ คู่กับข้าวเหนียวมะม่วง แล้วก็ปลาแห้งแตงโมค่ะ มีการจัดเป็นเซตพิเศษสวยงาม จัดมาในเซตสามชั้นนะคะ ซึ่งสามารถรับประทานได้สองท่านนะคะ ในราคา สามร้อยแปดสิบห้า บาทค่ะ เมนูข้าวแช่นะคะ เหมาะสำหรับเป็นเมนูที่ทานในหน้าร้อนนะคะ เนื่องจากตัวเครื่องเคียงต่างๆนะคะ มีคุณสมบัติที่จะช่วยคลายร้อนนะคะ แล้วรวมถึงตัวข้าวแช่เองนะคะ ข้าวแช่ปีนี้เนี่ยมีข้าวแช่สองสีนะคะ เป็นข้าวแช่หอมมะลิ แล้วก็ข้าวแช่อัญชันนะคะ เป็นสีม่วงสวยงามค่ะ ทำให้ทานแล้วสดชื่นสดใสนะคะ ในหน้าร้อนนะคะ ก็ขอเรียนเชิญนะคะ ที่ เอส แอนด์ พี ทุกสาขาค่ะ หนึ่งปีมีครั้งเดียวนะคะ ข้าวแช่ เอส แอนด์ พี สามเดือนเท่านั้น เรียนเชิญค่ะ